กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านประมาณนึงยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับเริ่มมาด้วยข่าวแรกโคดี้โรดครับอัปเดตอาการบาดเจ็บอย่างที่ทราบกันนะครับว่าโคดี้โรดเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อฉีกขาดจากการเล่นเวททำให้มีอาการช้ำนะครับขนาดใหญ่ที่ช่วงอกแล้วก็ช่วงแขนรวมทั้งหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเจ้าตัวก็ยังคงขึ้นปล้ำในคู่เอกของ Hell in a Cell อย่างเมามันนะครับจนได้ใจแฟนๆมวยปล้ำทั่วโลกและเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับโคดี้โรดเนี่ยได้เข้ารับการผ่าตัดและการผ่าตัดเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แบนดิตโรดนะครับได้โพสต์ใน Twitter ของตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยหมอได้ทำการผ่าตัดรักษาเส้นเอ็นและกระดูกของโคดี้โรดเรียบร้อยแล้วนะครับการผ่าตัดเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีและเขากำลังอยู่ในช่วงของการพักฟื้น ช่วงเวลาพักฟื้นของโคดี้โรดเนี่ยคาดว่าจะอยู่ราวๆ5เดือนนะครับซึ่งใน Raw ตอนล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเองก็พูดถึงโอกาสที่จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเพื่อเข้าร่วม Money in the Bank แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันเป็นเพียงเนื้อเรื่องที่ทำให้เซธโรลลินเนี่ยออกมาลอบทำร้ายเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้หายไปจากจอเพื่อรักษาตัวเท่านั้น สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับการขึ้นปล้ำของโคดี้โรดใน Hell in a Cell เนี่ยเป็นสิทธิพิเศษที่โคดี้ได้รับนะครับสามารถตัดสินใจได้เองว่าจะขึ้นปล้ำหรือไม่ขึ้นปล้ำในแมตช์ไหนก็ได้เพราะเป็นสิ่งที่คุยกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกในการเซ็นสัญญานั่นเองนะครับ WWE เนี่ยไม่มีสิทธิ์ห้ามดังนั้นแล้วการขึ้นปล้ำของโคดี้เป็นการตัดสินใจจากเจ้าตัวเอง 100% WWE จึงได้ขอร้องให้ตัวแมตช์เนี่ยตัดช่วงที่มีการปล้ำหนักๆออกไปเพื่อประคองไม่ให้อาการบาดเจ็บเนี่ยแย่ลงไปมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ข่าวต่อมาครับ Dax Harwood หัวเราะเยาะระบบ rank ของ aew หลังจากมีการประกาศใน aew Dynamite นะครับเกี่ยวกับแมตช์ชิงแชมป์ 3-Way Ladder Match เพื่อชิง aew Tag Team Champion ระหว่าง Jurassic Express The Hardy แล้วก็ The Young Bucks เนี่ยนะครับ Dax Harwood ก็ได้โพสต์รูป rank ของ aew ในลีก Tag Team นะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่า FTR เนี่ยอยู่บน rank 1มาโดยตลอดประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาแต่ว่าเขาเนี่ยกลับไม่ได้รับโอกาสในการชิงแชมป์ใดๆนะครับแต่ทว่า The Young Bucks ที่อยู่อันดับที่ 5 กับ The Hardy ที่อยู่อันดับที่ 3 เนี่ยกลับได้ชิงแชมป์ซะอย่างนั้น FTR เนี่ยเคยเป็นแชมป์ AEW Tag Team Champion ครั้งเดียวนะครับในช่วงปี 2020 และเสียให้กับ Young Bucks หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้ถือแชมป์เส้นนี้อีกเลยครับแต่ว่าได้ไปถือแชมป์ของ Ring of Honor แล้วก็ Triple A World Tag Team Champion แทนนะครับโดยในช่วงหลังเนี่ยคำพูดประจำของ FTR ก็คือว่าพวกเขาเนี่ยคือแท็กทีมที่ดีที่สุดในดาวดวงนี้นั่นเอง ข่าวต่อมานะครับแมตช์ระหว่างโรมันเรนกับริดเดิลเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่ เดฟเมลเซอร์นะครับรายงานว่าการเจอกันของโรมันเรนและริดเดิลเนี่ยอาจจะอยู่ในแค่รายการประจำสัปดาห์เท่านั้นนะครับมากกว่าจะเป็นศึกใหญ่ เพราะว่าตามแผนเดิมเนี่ยริดเดิลจะท้าชิงแชมป์ WWE Universal Championship เนี่ยใน Money in the Bank นะครับโดยมีการท้าทายผ่านรายการประจำสัปดาห์อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Raw หรือว่า SmackDown นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าโรมันเรนจะไม่ปรากฏตัวใน Money in the Bank เดิมทีนะครับ Undisputed WWE Universal Champion โรมันเรนเนี่ยได้ถูกกำหนดให้ปรากฏตัวใน Money in the Bank แต่เมื่อ WWE เปลี่ยนสนามการจัดงานนะครับจาก Allegiant Stadium ที่จุคนได้ถึง 65,000 คนนะครับเป็น MGM Grand Garden นะครับที่มีความจุเพียง 17,000 คนเท่านั้น ก็ทำให้ชื่อของท่านหัวหน้าเผ่าเนี่ยถูกถอดออกจากโชว์นะครับพร้อมทั้งรอนด้า เราซี่แล้วก็ชาร์ลอตแฟร์ซึ่งถ้าโรมันเรนไม่ได้เข้าร่วมศึกใหญ่ในครั้งนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นศึกใหญ่ครั้งที่ 3 ที่ WWE เนี่ยไม่มีการป้องกันแชมป์ใหญ่ที่สุดของสมาคมนะครับและผู้นำของ The Bloodline ก็ไม่ได้ป้องกันแชมป์หรือปล้ำตัวต่อตัวอีกเลยนะครับนับตั้งแต่ WrestleMania 38 ตั้งแต่เดือนเมษายน แต่ทว่าครับใน SmackDown สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดรู แมคอินไทร์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยจะท้าชิงแชมป์กับท่านหัวหน้าเผ่าในศึก Clash at the Castle นะครับและทางด้านของ Randy Orton เองก็มีข่าวลือว่าจะสู้กับท่านหัวหน้าเผ่าใน SummerSlam ด้วยเช่นเดียวกัน ข่าวต่อมาครับ จอห์นซีน่าอยากเจอ The Rock อีกรอบหนึ่ง 9 ปีแล้วนะครับที่จอห์นซีน่าเนี่ยได้สู้กับ The Rock เป็นครั้งสุดท้ายใน WrestleMania 29 ตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนออกจากวงการมวยปล้ำไปแล้วนะฮะแล้วก็ก้าวเข้าสู่ฮอลลีวูดอย่างเต็มตัว ดังนั้นเนี่ยพวกเขาจึงไม่สามารถมีแมตช์กันได้อีกนะครับแต่ว่าไม่แน่เนี่ยพวกเขาอาจจะได้สู้กันแบบจริงจังหรือแบบเล็กๆน้อยๆใน DC Universe นะครับจอห์นซีน่าและ The Rock เนี่ยทั้งสองคนอยู่ในจักรวาลของ DC เหมือนกัน โดยจอห์นซีน่าเนี่ยรับบทเป็น Peacemaker นะครับทั้งในเรื่องของ The Suicide Squad แล้วก็ซีรีส์ Peacemaker ของเขาเองนะครับในขณะที่ The Rock เนี่ยกำลังจะปรากฏตัวในฐานะของ Black Adam ซึ่งได้ปล่อยตัวอย่างอย่างเป็นทางการเนี่ยออกมาแล้วนะครับหลังจากที่ตัวอย่างได้ปล่อยออกมาแล้วเนี่ย Peacemaker ได้ทวิตเกี่ยวกับ Black Adam ว่าฉันสามารถจัดการเขาได้นะครับนี่อาจจะเป็นการทวิตขำๆหรือเรียกเรตติ้งของการโปรโมทหนังแหละ แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เกือบได้เจอกันแล้วก่อนหน้านี้นะครับในหนังของ Fast and Furious ที่จอห์นซีน่าเนี่ยเล่นเป็นจาคอบโทเรโตนะฮะในขณะที่ The Rock เนี่ยเล่นเป็นลุคฮอปแต่การปะทะกันครั้งนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากการมีปัญหาการหลังฉากของ The Rock แล้วก็วินดีเซล ไม่ว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ปะทะกันในหนังหรือไม่นะครับแต่แฟนๆมวยปล้ำจะได้เจอกับจอห์นซีน่าอีกครั้งในวันที่ 27 มิถุนายนนี้ใน Monday Night Raw นะครับเพราะว่าเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีของจอห์นซีน่าที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นเอง ข่าวต่อมาครับแมตต์คาร์โดนากับความเป็นไปได้ในการกลับสู่ WWE ในตอนนี้นะครับแมตต์คาร์โดนาหรือว่าแซ็กไรเดอร์เนี่ยเน้นสร้างชื่อเสียงของเขาอยู่นอก WWE เขาได้รับความนิยมมากมายในฐานะของไอตัวแสบของหลายๆสมาคมนะครับ อีกทั้งเขายังได้รับแชมป์ต่างๆจากหลากหลายสมาคมเล็กใหญ่ด้วย แต่ถึงแม้เขาจะได้รับความนิยมขนาดไหนนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่ารายได้ของเขาเนี่ยจะเท่ากับตอนที่อยู่ WWE ในการสัมภาษณ์นะครับแมตต์คาร์โดนาเนี่ยได้ถูกถามเรื่องกลับไปสู่ WWE แมตต์คาร์โดนาบอกว่าผมไม่มีปัญหากับการกลับไปเป็นแซ็กไรเดอร์ผมชอบเพลง Always Ready ของผม จริงๆแล้วมันควรจะเป็นผมในตอนนี้แหละ แต่อาจจะกลับไปแค่ใช้ชื่อเก่าอย่างแซ็กไรเดอร์เฉยๆ แต่ว่ามันจะต้องไม่ใช่เพลงเดิม หรือการแต่งตัวแบบเดิมๆ เพราะมันจะทำให้ทุกอย่างยากขึ้น ผมอยากจะกลับไปโดยใช้ชื่อแมตต์คาร์โดนาเหมือนกัน แต่ว่าผมเข้าใจว่า WWE เนี่ยมีลิขสิทธิ์ในชื่อของแซ็กไรเดอร์และพวกเขาก็ลงทุนไปมากมายกับชื่อนั้น ดังนั้นผมเลยไม่มีปัญหากับการที่จะกลับไปใช้ชื่อนั้น แม้ว่ามันจะเป็นการกลับไปเพียงครั้งเดียวใน Royal Rumble หรืออะไรทำนองนั้นก็ตาม ผมก็คิดว่ามันน่าสนใจดี ผมคิดว่าถ้าผมกลับมาด้วยการเป็นแมตต์คาร์โดนาด้วยเพลงใหม่ ชื่อใหม่ ชุดใหม่ เหมือนกับที่โคดี้โรดกลับมา WWE อีกครั้งใน WrestleMania 38 คนดูจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ผมไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะส่งเสียงเชียร์ผมหรือเปล่า ผมคิดว่าถ้าผมได้รับเสียงเชียร์อย่างมากเนี่ย ผมก็คงจะกลับไปเป็นฝั่งพระเอกอีกครั้ง ตอนนี้นะครับแมตต์คาร์โดนาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ และเพิ่งเข้ารับผ่าตัดไปนะครับ เนื่องจากกล้ามเนื้อต้นแขนฉีกขาด ข่าวต่อมาครับแฮงแมนเพจกับแผนสำหรับ Forbidden Door ใน aew Dynamite นะครับแฮงแมนเพจเนี่ยได้พูดว่าเขาเนี่ยเสียแชมป์ไปแล้ว และเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้กลับมาชิงแชมป์อีกสักพัก ดังนั้นเขาเลยอยากได้แชมป์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับแฮงแมนเพจก็เลยเรียกร้องหาโอคาดะให้มาเจอกันแบบเดี่ยวๆตัวๆเพื่อชิงแชมป์ IWGP Heavyweight Champion แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันแบบตัวๆใน AEW New Japan Forbidden Door นะครับเรื่องนี้เนี่ยสามารถมองได้หลายแง่มุมนะครับ อย่างแรกเนี่ยโอคาดะอาจจะเสียแชมป์ในรายการ New Japan Dominion นะครับสุดสัปดาห์นี้ เพราะว่าเขาจะต้องเจอกับเจไวท์ซึ่งเคยปรากฏตัวใน aew ก่อนหน้านี้ อย่างที่2นะครับอดัมโคลเนี่ยก็เคยพูดอย่างชัดเจนว่าเขาก็อยากจะเจอกับโอคาดะใน AEW New Japan Forbidden Door เหมือนกันนะครับรวมทั้งในศึกของ AEW Dynamite เนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยสมควรจะได้เจอกับโอคาดะมากกว่าแฮงแมนเพจ จนตอนนี้นะครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการสำหรับคู่นี้ แต่ในด้านของจอห์นม็อกซ์ลีย์ครับได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาเนี่ยจะเผชิญหน้ากับฮิโรชิทานาฮาชินะครับหรือว่าฮิโรกิโกโตเพื่อหาแชมป์ Interim AEW World Championship นะครับโดยคู่ต่อสู้ของม็อกซ์ลีย์เนี่ยจะถูกตัดสินใน Dominion ของ New Japan เดิมที่เนี่ยโปรแกรมนี้คือ CM Punk นะครับจะเจอกับทานาฮาชิ แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บของ CM Punk เนี่ยทำให้เขาต้องถูกถอดออกจากรายการ โดยกำหนดให้มีแชมป์ชั่วคราวแทน ข่าวต่อมาครับ aew ไม่พูดถึง MJF หลังจาก pipe bomb ที่ด่ากราดไปทั่วของ MJF เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ย aew ก็ไม่พูดถึง MJF เลย ทั้งผู้ประกาศนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์นั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตลอด 2 ชั่วโมง หรือวอร์ดโลครับที่ไม่ได้พูดถึงชัยชนะต่อเจ้านายเก่าของเขา ในการสัมภาษณ์เนี่ยวอร์ดโลก็พูดเพียงแค่เรื่องของการไม่เข้าเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลก และพูดถึงคู่ต่อสู้คนใหม่อย่างเจ้าของแชมป์ TNT อย่าง Scorpio Sky เท่านั้นนะครับ นอกจากจะไม่มีการพูดถึงในโชว์ที่ถ่ายทอดสดแล้วเนี่ย aew ครับก็ลบชื่อแล้วก็สินค้าทั้งหมดออกจากเว็บไซต์ แล้วก็เลิกติดตาม MJF ใน Twitter แล้ว สื่อทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ aew เนี่ยก็ไม่ได้โพสต์เนื้อหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับ MJF มากว่า 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ตามรายงานก่อนหน้านี้เนี่ย MJF ไม่ได้เข้าร่วม After Party ของ aew กับผู้บริหารของ Warner Brothers Discovery นะครับ และนับตั้งแต่นั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินทางไปไหนกับ aew อีกเลย โดยเลือกที่จะพักอยู่ในลอสแองเจลิสแทนนะครับ มีรายงานเพิ่มเติมว่า MJF เนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากฮอลลีวูดและอาจจะได้รับบทบาทการพากย์เสียงในภาพยนตร์แอนิเมชัน ในการสัมภาษณ์งานต่างๆนะครับโทนี่คานเองเนี่ยก็เลือกที่จะไม่แสดงความคิดเห็น และไม่พูดถึง MJF เช่นเดียวกัน รวมทั้งในรายการของ aew Rampage ที่โทนี่คานเนี่ยออกมาพูดคุยกับแฟนๆ แต่แฟนๆเนี่ยก็ตะโกนชื่อ MJF ใส่เขานะครับ จนโทนี่คานเนี่ยหยุดพูดแล้วก็เดินกลับหลังฉากไป ข่าวต่อมาครับ อัปเดตอาการบาดเจ็บของ CM Punk AEW World Champion CM Punk นะครับได้รับบาดเจ็บที่เท้าจนกระดูกแตก และต้องเข้ารับการผ่าตัดทำให้ aew เนี่ยจะต้องจัดทัวร์นาเมนต์หาผู้ท้าชิง แล้วก็หาแชมป์ชั่วคราวคนใหม่ โดยไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมีข่าวว่าการผ่าตัดของ CM Punk เนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี โดยการประกาศนั้นนะครับเป็นการประกาศโดยไม่ได้ระบุอาการที่แน่ชัด ว่าบาดเจ็บด้วยอาการอะไรและเกิดขึ้นที่ไหนนะครับแต่ประกาศเพียงว่าเจ้าตัวเนี่ยได้รับการผ่าตัด และการผ่าตัดเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีเท่านั้น อีกทั้งนะครับยังไม่มีกำหนดว่า CM Punk เนี่ยจะกลับมาปล้ำได้เมื่อไหร่ต้องพักรักษาตัวนานขนาดไหนนะครับผมในตอนนี้เนี่ย aew พยายามหาแชมป์ชั่วคราวคนใหม่ และเมื่อ CM Punk หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเราก็จะมีการรวมตำแหน่งกัน โดยแชมป์ในเวลานั้นเนี่ยจะต้องเจอกับ CM Punk เพื่อหาแชมป์ที่แท้จริงนั่นเอง ข่าวสุดท้ายครับเจฟฮาร์ดี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีตัวตนใน WWE เจฟฮาร์ดี้ยอมรับในรายการ Talk is Jericho นะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนเป็นผีใน WWE ในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะออกมาจาก WWE โดยเจฟฮาร์ดี้นะครับได้ถูกปล่อยตัวออกมา เนื่องจากเขาแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในงาน live show ครับ โดยเขาเดินหายเข้าไปในกลุ่มของคนดูทันทีหลังจากที่แมตช์จบลง และไม่ตอบคำถามใดๆกับสมาคม สิ่งนี้เนี่ยส่งผลให้ WWE เรียกร้องให้เขาเข้ารับการบำบัด เพื่อจะยังคงอยู่ในสมาคมต่อไปได้นะครับ แม้ว่าการทดสอบของเขาเนี่ยจะไม่มีสารเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตาม เจฟฮาร์ดี้เนี่ยรู้สึกว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นเพียงคนที่มีอาชีพเท่ๆ มีอิทธิพลและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน แต่นั่นแตกต่างจากตอนที่เขาอยู่ใน aew เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีค่าอีกครั้ง เขาได้ออกแบบสินค้าของตัวเอง ได้ปล้ำแมตช์เดี่ยวและแท็กทีมอย่างที่เขาต้องการ เจฟฮาร์ดี้บอกว่าใน Survivor Series เนี่ยมันดูมีความหวังนิดหน่อย แต่มันก็จบลงด้วยชัยชนะของเซธโรลิน ผมเคยคิดว่าผมอาจจะได้เจอกับโรมันเรนสักครั้งหลังจาก WrestleMania ปีที่แล้ว แต่พอผมมองย้อนกลับไปตอนที่ผมสู้กับดาร์บี้อาเลนในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมก็พูดกับตัวเองว่าโอเค ฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้ว ในตอนที่พวกเขาให้ผมไปวิ่งตามแชมป์ 24/7 เนี่ย ถึงแม้ผมจะรู้สึกไม่ดี แต่ผมก็ไม่อยากทำให้ตัวเองมีปัญหา เป็นพวกทำงานยาก ผมจะทำทุกอย่างตามที่สั่ง วันนั้นเนี่ยผมรู้สึกท้อแท้จริงๆ รู้สึกว่าโอเค ฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาทำกับฉันแบบนี้ พวกเขาเลือกที่จะทำแบบนี้กับฉันแล้วสินะ ผมรู้ว่าผมไม่ควรทำแบบนั้น แต่ผมก็ทำไปแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมีความหมายอะไรมากกว่านั้น ตอนนี้นะครับ เจฟฮาร์ดี้เนี่ยกลับมาจับคู่กับแมตต์ฮาร์ดี้ใน aew นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อทีมว่า The Hardy เหมือนเดิม และตอนนี้นะครับใน Dynamite สัปดาห์หน้าเนี่ย The Hardy ครับจะได้ท้าชิงแชมป์ AEW World Tag Team Champion จาก Jungle Boy นะครับ แล้วก็เจอกับ The Young Bucks ในแมตช์สามเศร้าแบบไต่บันไดนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีข่าวมานำเสนอทุกท่านประมาณนี้มากน้อยไปยังไงขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ และยังไงเนี่ยถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ